จงหาค่า e จากสมการ 5e ลบ2เท่ากับจำนวนเต็ม 1 เศษ1ส่วน 3 โจทย์ข้อนี้มีตัวยุ่งยากนะครับ นี่หน้าตาเป็นจำนวนคละมาเลยนะครับ ส่วนด้านนี้ก็เรียบง่ายไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ เดี๋ยวเราค่อยๆย้ายทีละตัวเนาะตามหลักการที่เราเรียนรู้นะครับ ค่อยๆย้ายทีละตัวนะครับย้ายตัวที่ไกลก่อนนะครับ ส่วนอันนี้มีตัวยุ่งยากด้วยนะ เดี๋ยวทำยังไงดีเดี๋ยวดูนะครับ บางคนบอกเอ๊ะครูต๊อบกำจัดตัวยุ่งยากเลยดีไหม ก็จริงๆได้แต่เดี๋ยวใจเย็นๆดูว่าถ้าบางครั้งเราค่อยๆย้ายทีละตัวไปจนกระทั่งเหลือ e เนี่ยบางทีเราไม่ต้องกำจัดตัวยุ่งยากแบบทั้งระบบก็ได้ จะได้ไม่ต้องคูณเยอะดีนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเขียนหลักการมานิดนึงนะครับ ก็ย้ายทีละตัวนะเดี๋ยวคุณครูขยับปากกาหน่อย เราจะย้ายทีละตัวนะครับ ย้ายตัวที่ไกลก่อนนะครับย้ายตัวที่ไกลนะครับ ที่ไกลก่อน ตัวไหนไกลคำว่าไกลในที่นี้คือไกลจากตัวแปรนะ ไกลจากตัวที่เราไม่ทราบค่านะครับ ย้ายตัวที่ไกลก่อนอย่าง5เนี่ยมันใกล้มากเลย แต่ลบ2เนี่ยอยู่ไกลเนาะก็ย้ายลบ2ก่อนนะครับตัวที่ไม่ย้ายเขียนลงมาเหมือนเดิมนะครับตัวที่ไม่ย้ายนะ ก็คือที่ยังไม่ได้ย้ายข้างนะครับ เขียนลงมาเหมือนเดิมนะครับ เขียนลงมาเหมือนเดิมนะครับ เขียนลงมาเหมือนเดิม ส่วนตัวที่ย้ายเป็นยังไงครับ ตัวที่ย้ายจะเครื่องหมายอะไรครับ ตัวที่ย้ายเครื่องหมายเปลี่ยนนะครับเครื่องหมายเปลี่ยนคำว่าเปลี่ยนในที่นี้คือจากบวกเป็นลบนะครับถ้าจากบวกเนี่ยย้ายมาก็จะเป็นลบเนาะถ้าจากลบย้ายมาก็จะเป็นบวก จากคูณย้ายมาก็จะเป็นหาร และจากหารย้ายมาก็จะเป็นคูณนะครับ ก็เครื่องหมายจะเปลี่ยนเป็นตรงข้ามนะโอเคนะครับ ได้หลักการมาคร่าวๆว่าโอเคเราจะย้ายทีละตัวนะ ย้ายตัวที่ไกลก่อนนะครับ ตัวที่ไม่ย้ายเขียนลงมาเหมือนเดิม แล้วก็ตัวที่ย้ายจากเครื่องหมายเปลี่ยนนะครับ แล้วก็จริงๆมันมีหลักการที่ว่าถ้าเจอตัวยุ่งยากเราจะกำจัดตัวยุ่งยากก่อนเพื่อให้มันง่ายขึ้น จริงๆข้อนี้มีตัวยุ่งยากนะครับ แต่เผอิญว่า e เนี่ยหรือว่าตัวที่เราไม่ทราบค่าเนี่ยมันแปะกับ 5 และฝั่งเนี้ยไม่มี e ก็คือไม่มีตัวแปร เพราะฉะนั้นถ้าเราค่อยๆย้ายทีละตัวมาเนี่ยเราจะพบว่า e สามารถอยู่โดดเดี่ยวได้ แล้วก็ตัวเลขต่างๆ เหล่านี้ก็จะเอามากองๆรวมกันฝั่งนี้ได้ เราก็จะได้ค่า e โดยที่ไม่ต้องกำจัดตัวยุ่งยากก็ได้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาค่อยๆเขียนค่อยๆทำทีละขั้นตอนกันนะครับ เราก็เขียนสมการมาก่อนเลย 5e นะครับ ลบ2เท่ากับจำนวนเต็ม1เศษ1ส่วน3คุณครูจะปรับเดี๋ยวนะเขียนเลขให้ดีๆเป็น1ส่วน3นะครับคุณครูจะปรับหน้าตาตรงนี้ให้กลายเป็นเศษเกินก่อนเลยนะครับตอนนี้มันเป็นจำนวนคละเนาะเราจะปรับให้เป็นเศษเกินหลักการก็คือล่างนะครับคูณกลาง ล่างคูณกลางเนี่ยตัวล่างคูณตัวกลางนะครับแล้วบวกบน ล่างคูณกลางบวกบนนะครับล่างคูณกลางแล้วบวกบนส่วนตัวส่วนเหมือนเดิมครับ ตัวส่วน เหมือนเดิมอันนี้ทบทวนอันนี้ครูสอนตั้งแต่ป.4 มั้งป.3 ป.4 นะครับตัวส่วนเหมือนเดิมนะครับที่นักเรียนที่เริ่มรู้จักการเปลี่ยนเนาะป.4 เปลี่ยนจากจำนวนคละเป็นเศษเกินหรือเศษเกินเป็นจำนวนคละนะครับเราจะเอาล่างคูณกลางบวกบน ตัวส่วนเหมือนเดิมไอ้ล่างคูณกลางบวกบนเนี่ยคือเป็นตัวเศษด้านบนนะครับเป็นตัวเศษที่เราจะเขียนด้านบน อ่ะมาดูว่าล่างคูณกลางบวกบนได้อะไร3คูณ1ได้3 3คูณ1ได้3บวกอีก1ก็เป็น4นะครับเพราะฉะนั้น ฝั่งนี้ก็จะเป็น4ตัวส่วนเหมือนเดิมก็ส่วน3เนาะ อ่ะอันนี้เขียนมาเหมือนเดิมนะ 5e นะครับ แล้วก็ลบ2อ่ะ หน้าตา เริ่มเปลี่ยนใหม่มานิดนึงละจากจำนวนเต็ม1เศษ1ส่วน3เป็นเศษ4ส่วน3นะครับก็3 1 3บวก1เป็น4เนาะเสร็จปุ๊บเราจะย้ายทีละตัวนะครับ เราจะย้ายทีละตัวย้ายตัวที่ไกลก่อน ย้ายตัวที่ไกลก่อนอันไหนไกลไกลอะไรไกลจากตัวแปร e กับ5เขียนติดกันย้าย2ก่อนนะครับซึ่ง2เป็นค่าลบเนาะทุกครั้งที่ย้ายเนี่ยตัวที่ย้ายหรือทุกครั้งที่ย้ายนะเครื่องหมายจะเปลี่ยนตัวที่ไม่ย้ายเขียนลงมาเหมือนเดิม เราเขียนตัวที่ไม่ย้ายลงมาเหมือนเดิมก่อนนะครับ 5e ไม่ย้ายเขียนลงมาเหมือนเดิม เศษ4ส่วน3ไม่ย้ายเขียนลงมาเหมือนเดิมนะครับตัวที่ย้ายนี่ลบ2เครื่องหมายเปลี่ยนลบ2ย้ายมาก็เป็นบวก2ทันไหมครับลบ2ย้ายมาก็เป็นบวก2นะครับเครื่องหมายเปลี่ยนเนาะจากลบนะครับกลายเป็นบวกนะเครื่องหมายเปลี่ยนเป็นตรงข้ามนะครับ โอเคทันไหมครับ ชื่อ พอได้แบบนี้ปุ๊บ ทำไงต่อดีครับ จริงๆพอได้อย่างนี้เรากำจัดตัวยุ่งยากไหมถ้าเราไม่อยากจะ คูณตรงนี้ถ้าเราไม่อยากจะคูณตรงนี้กำจัดตัวยุ่งยากก็ได้นะครับ ได้นะกำจัดตัวยุ่งยากเพื่อที่ให้มัน ไอตัวยุ่งยากนี้หายไปเนาะกำจัดตัวยุ่งยากได้นะครับพอถึงจุดนี้ เราก็นำ3มาคูณตลอดเพราะว่าตัวยุ่งยากคือ3ตัวเดียวเนาะ ตัวยุ่งยากคือ3ตัวเดียวเรานำ3มาคูณตลอดนะครับเพราะว่าเราพบปัญหาละคือเพื่อถึงจุดนี้เนี่ยถ้าเราจะคำนวณตรงนี้ก็ได้นะครับเศษ4ส่วน3บวก2เนาะอ่ะ ในเมื่อตอนแรกครูบอกว่าจะไม่ใช่กำจัดตัวยุ่งยากใช่ไหมแล้วงั้นเราไปต่อกันตรงนี้เดี๋ยวเรามาคิดแบบกำจัดตัวยุ่งยากอีกทีหนึ่งว่าเราได้คำตอบยังไง เดี๋ยวเรามาคิดตรงนี้ โดยที่สมมติไม่กำจัดตัวยุ่งยากแล้วกันนะว่าจะได้หน้าตายังไง เดี๋ยวลองดูนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะบวกกันตรงนี้ได้เนี่ยมันจะต้องอันนี้เป็นส่วนเป็น1เนาะเราจะต้องเอา3มาคูณอย่างนี้ใช่ไหมครับต้องเอา3มาคูณอย่างนี้เพื่อให้ตัวส่วนเท่ากันนะ โอเคเดี๋ยวลองคิดแบบนี้ก่อนเดี๋ยวเรา ข้อนี้คุณครูคิด2วิธีเลยแล้วกันนะ เราก็จะได้เป็น 5e นะครับเดี๋ยวคำนวณเศษส่วนนะครับฝั่งนี้ ก็จะเป็น เศษ4ส่วน3บวกอันนี้คุณครูจะเอา อย่างนี้นะครับ3มาคูณทั้งบนทั้งล่างแบบนี้ไม่งงนะครับก็คือ2เนี่ยมันมีส่วน1อยู่เนาะแต่เขาไม่เขียนกันแล้วก็เอามาเขียนส่วน1แล้วก็เอา3ส่วน3มาคูณเราก็จะได้เป็น3คูณ2ได้6นะครับโอ้เดี๋ยว เปลี่ยนสี3คูณ2ได้6แล้วก็3คูณ1เป็น3ก็จะได้เป็นเศษ4ส่วน3บวกเศษ6ส่วน3นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ 5e เท่ากับเศษ10ส่วน3นะครับ เศษ10ส่วน3นะชื่อโอ้เดี๋ยว คุณครูต้อง มาฝั่งนี้ด้วย เดี๋ยวมาเขียนเพิ่มนะครับ ก็จะเป็น 5e เดี๋ยว เป็น 5e นะครับ เท่ากับเศษ10ส่วน3นะครับคราวนี้5กับ e เนี่ยเขาคูณกันอยู่ย้ายมาก็ต้องเป็นหารใช่ไหมคือพูดง่ายๆย้ายมาเนี่ยเขาจะต้องมาอยู่ด้านล่างครับ เพราะว่าตอนนี้เขาอยู่ด้านบนหรืออยู่คูณอยู่ย้ายมาเขาต้องอยู่ด้านล่างมาอยู่คู่กับ3ที่อยู่ด้านล่างรออยู่นะครับก็จะได้เป็น e เท่ากับ10ส่วน เดี๋ยวเขียน3ก่อน10ส่วน3คูณกับ5ดูนะครับ5กับ e เนี่ยเขียนติดกันย้ายมาเลยมาอยู่ด้านล่างอย่างนี้นะครับ โอเคก็จะได้เป็น e เท่ากับ10ส่วน5 35เนาะ คราวนี้เราปรับให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะครับ e ก็จะเท่ากับ10ส่วน5ใช้แม่5หารไหม ใช้แม่5หารนะครับ5 2 10 5 3 15ก็ได้เป็นเศษ2ส่วน3นะครับ e ก็เท่ากับเศษ2ส่วน3นะครับ โอเคเราได้ e มาแล้วก็คือเศษ2ส่วน3อันนี้แบบไม่ได้กำจัดตัวยุ่งยากนะ รู้สึกว่ามันสะดุดตรงนี้นะครับมันจะรู้สึกว่าโอ้ เนี่ยนี่เป็นการได้ให้เห็นเลยว่าเอ้ยถ้าไม่กำจัดตัวยุ่งยากเนี่ย มันสะดุดตรงนี้จริงๆนะครับตอนแรก คิดว่าย้ายมาแล้วเดี๋ยวจะน่าจะไม่ยากเท่าไหร่พอคำนวณมา มันต้องมีการปรับตรงนี้นะครับแต่ก็จริงๆก็ไม่ได้ยากจนเกินไปคราวนี้แล้วถ้ากำจัดตัวยุ่งยากจะเป็นยังไงเดี๋ยวคุณครูเอาจากบรรทัด ครูเริ่มจากบรรทัดนี้เลยแล้วกันนะครับ ครูเริ่มจากบรรทัดนี้นะ แต่ครูจะใช้วิธีการกำจัดตัวยุ่งยากนะครับ เดี๋ยวคุณครูเขียนในหน้านี้เลยได้ไหมเดี๋ยวชื่อสมมติก็เป็นครูเริ่มจากบรรทัดนี้นะครับ บรรทัดนี้นะ เดี๋ยวครูจะเอามาเขียนตรงนี้นะครับ เขียนตรงนี้ แล้วดูว่าถ้าเรากำจัดตัวยุ่งยาก เราจะได้เศษ2ส่วน3ไหม และขั้นตอนจะเรียบง่ายยังไงบ้างนะครับ ก็เป็น 5e ลบ2เท่ากับเศษ4ส่วน3นะครับ 5e ลบ2เดี๋ยวคุณครู ก๊อปอย่างนี้ไปเลย ฮะ ก๊อปอย่างนี้ไปเลยนะครับ ชื่อ แล้วเดี๋ยวคุณครูจะย่อให้เล็ก แล้วเดี๋ยวเรามาคำนวณกันตรงนี้นะ ชึบเดี๋ยวดูนะครับ ฟืบขออนุญาตขยาย เพราะว่าเราจะได้ใช้พื้นที่ในหน้าเดียวกันเนาะ โอเค 5e ลบ2เดี๋ยว ขอขยับขึ้นไปนิดนึง พื้นที่เราจำกัด นักเรียนดูตามนะครับ 5e ลบ2เท่ากับเศษ4ส่วน3คุณครูจะกำจัดตัวยุ่งยากนะครับ โดยการนำ3มาคูณตลอดนะครับ เราจะนำ3มา คูณตลอด สมมุติว่าตอนนี้นักเรียนเจอสมการนี้นะครับก็คือสมการตั้งต้นของวันนี้นี่แหละ นะครับครูแค่เปลี่ยนจำนวนคละเป็นเศษเกินแล้วนะครับ คราวนี้ครูเห็นแล้วว่าเฮ้ยมันมีตัวยุ่งยากนี่นาครูจะกำจัดตัวยุ่งยากนะครับกำจัดตัวยุ่งยากครูก็จะนำ3มาคูณตลอดนะครับ นำ3มาคูณตลอดคำว่าคูณตลอดคือคูณทุกพจน์เลย นะครับ คูณทุกพจน์เลยก็คือคูณตัวนี้คูณตัวนี้แล้วก็คูณตัวนี้นะสามวงนี้เลย ก็จะกลายเป็นอย่างนี้ครับ3เอามาคูณแปะกับ 5e ลบ3เอามาคูณแปะกับ2 3เอามาคูณแปะกับเศษ4ส่วน3นะครับสิ่งที่เราได้ก็คือ มันจะตัดตรงนี้เราได้ครับ มันจะเหลือแค่ 4 ตัวเดียวเนาะก็คือ 3 1 3 3 1 3 4คูณ1ก็ได้ 4 แล้วก็ตัวอื่นก็5คูณ3นะครับ เนี่ย3คูณ5หรือ5คูณ3ได้ 15 ก็เป็น 15e ลบ3คูณ2ได้6นะครับ อันนี้3คูณ2ได้ 6 ธรรมดานะ แล้วฝั่งนี้ก็จะเป็น 4 นะครับ ทันนะครับนักเรียนก็คือครูใช้ 3 มาคูณตลอด ก็เอา 3 มาแปะกับ 5e เห็นไหม เอา 3 มาแปะกับ 2 เห็นไหมแล้วก็เอา 3 มาแปะกับเศษ4ส่วน3เนาะ นะครับ โอเค ก็จะเป็น 5 3 15 3 2 6 แล้วก็ 3 เนี่ยตัดไป เพราะว่าการที่เรานำ3มาคูณตลอดเราต้องการให้ 3 ตัวนี้มันหายไป เห็นไหมครับ3อุ้ยเดี๋ยวนะ3กับ3เนี้ยเราตัดก็เหลือแค่ 4 ทันนะครับ เสร็จปุ๊บเราก็ใช้ขั้นตอนเดิมของเราคือค่อยๆย้ายทีละตัว เริ่มต้นจากย้ายตัวที่ไกลก่อนนะครับลบ6กับ15 เราย้ายลบ6ก่อนมาฝั่งนี้นะครับ ก็จะกลายเป็นตัวที่ไม่ย้ายเขียนลงมาเหมือนเดิมเนาะ 15e ก็เท่ากับ 4 ทุกครั้งที่ย้ายเครื่องหมายเปลี่ยนจากลบ6ย้ายมาก็เป็นบวก6นะครับ บวก 6 ข้อนี้ดีเลย เพราะว่าคุณครูได้ทำลักษณะรูปแบบแบบไม่ได้กำจัดตัวยุ่งยากก่อนไปแล้วรอบหนึ่งเมื่อกี้ ตอนต้นคลิปนะครับ อันนี้เรากำจัดตัวยุ่งยาก ต่อก็เราก็จะได้ 15e เนาะ เท่ากับ4บวก6ได้ 10 นะครับ แล้วก็เราก็จะได้ e เท่ากับอะไรครับ 10 นี่ดู 15 กับ e เขียนติดกันคือคูณกันอยู่ ย้าย 15 มาฝั่งนี้ก็เป็นหารเนาะ ก็เป็น 10 ส่วน 15 เดี๋ยวนะ 10 ส่วน 15 นะครับ ตัดให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะครับ e ก็เท่ากับอะไรครับ 5 2 10 5 3 15 e ก็เท่ากับเศษ 2 ส่วน 3 ซึ่งตรงกันกับเมื่อกี้เลยนะครับ นี่ชื่อขออนุญาตขยายเนี่ย e เท่ากับเศษ2ส่วน 3 ตรงกันเลยนะครับ ตรงกันเลย โดยเราไม่ต้องไปเปลี่ยนเขาเรียกว่าเราไม่ต้องไปทำการคำนวณเศษส่วนโดยการแบบไอ้นี้ครับ เมื่อกี้คือขั้นตอนเมื่อกี้ขั้นตอนแรกสุดนะ ขั้นตอนแรกสุดนะครับ เราไม่ได้กำจัดตัวยุ่งยากเนาะ เมื่อเราย้ายลบ2มาฝั่งเนี้ยกลายเป็นบวกนะครับ เราเลยต้องมาทำส่วนให้เท่ากัน โดยการนำ3ส่วน 3 มาคูณไอตัว2เนี่ยครับ เมื่อได้ตรงนี้ปุ๊บเราก็ได้ 10 ส่วน 3 แล้วเราย้าย 5 มาอีกนะครับ ก็เป็น 5 มาคูณ3นะจากคูณย้ายมาหารเนาะได้เป็น 10 ส่วน 15ทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้เศษ2ส่วน 3 แต่พอเรากำจัดตัวยุ่งยากด้วยวิธีเมื่อกี้นะครับ ที่คุณครูทำให้ดูอีกวิธีหนึ่งได้เศษ2ส่วน 3 เหมือนกันนะครับ แต่คุณครูนำ3มาคูณตลอดก่อนนะครับ ซึ่งปกติเนี่ยคุณครูจะอาจจะกำจัดตัวยุ่งยากถ้าใครตามคลิปครูมาเนี่ยครูจะพูดตลอดเลย แต่เมื่อกี้ครูไม่ได้กำจัดตัวยุ่งยากก่อนนะครับ ซึ่งคำตอบก็เท่ากันอยู่ดีนะ ก็เป็นโอกาสที่ดีเลยนักเรียนจะได้เห็นวิธีการทั้ง 2 รูปแบบว่า ถ้าเราไม่ได้กำจัดตัวยุ่งยาก เราก็แค่ต้องคำนวณเศษส่วนกับจำนวนเต็มเนี่ย โดยการปรับส่วนให้เท่ากันก่อนนะครับ เมื่อได้เศษส่วนใหม่มาปุ๊บเราก็ย้ายเศษส่วนเขาเรียกว่า 5 มีอีกตัวหนึ่งจากคูณอยู่ย้ายมาหาร ก็ต้องมาข้างล่างนะครับจากคูณอยู่ย้ายมาหาร มันก็จะดูเหมือนยุ่งยากหน่อยนะครับ เวลาคิดเนาะเวลาทำแต่ถ้าเรานำ3มาคูณตลอดตั้งแต่แรกเลยเนี่ยก็จะเรียบง่ายนะครับคำตอบเท่ากันนะครับ นักเรียนคำตอบเท่ากัน โอเคนะครับ ข้อนี้ก็ได้ไอเดียในการเห็นตัวอย่างเนาะทั้ง 2 รูปแบบเลยว่าถ้าเราคำนวณปกตินะครับ แบบไม่ได้กำจัดตัวยุ่งยากค่อยๆย้ายทีละตัวเลย แต่มันเป็นเศษส่วนเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ ก็คือต้องทำส่วนให้เท่ากันในการคำนวณ เหมือนเราคำนวณเศษส่วนปกติ แต่ถ้าเรากำจัดตัวยุ่งยากเราจะไม่ได้คำนวณเศษส่วนเลย เพราะว่าตัวยุ่งยากหรือเศษส่วนนั้นนะได้หายไปจากการที่เราตัดเรียบร้อย แล้วเราก็คำนวณสมการปกติ แล้วก็ได้คำตอบมานะครับ เท่ากันอยู่ดีเนาะโอเคนะครับ ได้ไอเดียนะคลิปข้อนี้ยาวหน่อยเลยนะครับ แต่หวังว่า นักเรียนจะได้แบบมีประโยชน์ในการที่เห็นตัวอย่างเนาะในการที่จะสร้างความเข้าใจเป็นของนักเรียนเองได้นะครับ เมื่อเห็นตัวอย่างแล้วเกิดความเข้าใจแล้วเจอสมการใหม่ๆ นักเรียนก็จะมีไอเดียมีรูปแบบมีขั้นตอนในการคิดตามได้ดีมากขึ้นนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็เกิดเป็นความเข้าใจของนักเรียนเอง แล้วนักเรียนก็สามารถที่จะแก้ปัญหาใหม่ๆในอนาคตได้ดีมากขึ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวเราพบกันในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ